สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ joajie channel วันนี้เราขอบอกว่าตอนนี้เราชอบมากๆ เป็นเป็นอันที่เราอยากสร้างมานานแล้วคือเราอยากสร้างห้องสมุด ตอนนี้พูดเลยว่ามี inspiration มาจากการดู Harry Potter ทุกคน ตอนเด็กๆก็มีความฝันว่าแบบอยากจะสร้างห้องสมุดใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบ modify นิดนึงเนาะ คือมันจะไม่ได้แบบโหเหมือนแฮร์รี่เป๊ะๆอะไรเงี้ย อันนี้เราจะให้ความรู้สึกว่าเป็นห้องสมุดที่โปร่งโล่งแล้วก็เป็นเหมือนแบบกึ่งๆว่า encourage ให้คนอยากมาอ่านหนังสืออะไรเงี้ย โดยที่ห้องสมุดเนี้ยเราตั้งชื่อ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ มันยังเป็น Beach Byway อยู่ จริงๆ เราจะตั้งว่ามันเป็น Simtional Library ก็คือหอสมุดประจำชาติของชาวซิมเลยจ้า ทีนี้เปิดคอนเซปต์มาก่อนเลยว่า เราอยากจะให้มันมีทางเดินข้างๆ ก็คือแบบเหมือนตรงกลางอ่ะจะเป็นโซนที่แบบทุกคนสามารถที่จะมานั่งอ่านหนังสือร่วมกันได้เหมือนเป็นแบบ common area อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะมีทางเดินเป็นเหมือนแบบเนี่ยทางเดินรอบๆที่เราสร้างไว้เนี่ย ถ้าเห็นได้ชัดจากข้างบนเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบเราแบ่งโซนไว้ให้ว่าคนอ่ะสามารถที่จะไปแบบตั้งปีกวิเวกได้ หรือตรงห้องที่สร้างไว้สี่มุมมันเนี้ยก็จะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับแบบเฮ้ยเรามาจองอ่านหนังสือกับเพื่อนมาทำการบ้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นห้องที่แยกไปทีนึงแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้เราได้ตัวนี้สีเหลืองมา เพราะว่าเราจริงๆเป็นคนชอบสีเหลืองมาก แล้วโลโก้ที่ทำของ channel เนี้ยก็ทำเป็นสีเหลือง ก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะแต่งตัว matching กับตัวโลโก้ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะ <laughs> เราก็เลยทำเป็นให้เป็นสีเหลืองซะเลย ตรงส่วนด้านนอกอ่ะของตัวหอห้องสมุดอันเนี้ยมันจะมีโซนด้านหลังด้วยเผื่อว่าบางคนชอบแบบเอ้ยอ่านหนังสือในสวนปีกวิเวกใดๆอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยมันจะเป็นห้องสมุดหรือหอสมุดที่ค่อนข้างครบครบในเชิงความต้องการแล้วก็ lifestyle ของแต่ละคนบางคนชอบอ่านในแบบมีคนเดินมีเสียงเพลงบางคนชอบเงียบๆอะไรเงี้ยพูดเลยว่าที่เนี้ยตอบโจทย์ทุกความต้องการนะแม่พูดเลยทีนี้ตู้หนังสือของในในเกมเนี้ยจะบอกว่าเมื่อก่อนอะในตัวซิมพวกแบบซิมหนึ่งซิมสองอะตู้หนังสืออะมันจะไม่ได้ดู real ขนาดเนี้ยหมายถึงว่าแบบหนังสือที่อยู่ข้างในการมี element อื่นๆนอกจากหนังสือคือเดี๋ยวนี้ตู้หนังสือมันแบบมันสวยอะแกคือมันมีทั้งแบบมีกรอบรูปมีนาฬิกามีอะไรเงี้ยซึ่งมันมันดูเป็น decoration เพิ่มขึ้นแบบใช้ตกแต่งสวยขึ้นนะไม่ใช่แค่แบบเอาไว้ up แบบ skill แบบอ่านหนังสือทำอาหารอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราอะแอบได้ inspiration มาจากเอ่อ channel blogger เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บล็อกเกอร์อ่า channel YouTube ฝรั่งคนนึงที่เขาว่าทำเป็นเหมือนแบบเหมือนเขาถ้าภาษาอังกฤษนะเขาใช้คำว่าเหมือนเป็นแบบ sunken ลงไปก็คือ sunk มันคือแปลว่าแบบจมอ่ะก็คือเป็นพื้นที่ที่จมลงไปอะไรเงี้ยซึ่งมันจะฮิตมากในช่วงหนึ่งคือเป็นเป็นเป็นมันจะเป็นยุคเหมือนอารมณ์แบบมันไม่ใช่ เก้าสิบ นะแต่เราจำไม่ได้คือมันเป็นยุคที่แบบคนชอบสร้างแบบลึกลงไปอะไรเงี้ยเราเลยมองว่าเฮ้ยจริงๆตรงเนี้ยเราอยากจะเอามา apply ว่ามันสามารถทำให้พื้นที่ของเราอ่ะมันดูมีสัดส่วนมากขึ้นมันจะคล้ายๆกับที่เรา เราเราทำในคลิปที่ผ่านมาเนาะเราอยากให้พื้นที่ในโซนต่างมันดูเป็นสัดส่วน แต่ว่าเราไม่อยากเอากำแพงมาเป็นตัวกั้นเพราะมันทำให้ห้องมันดูทึบ ซึ่งจุดประสงค์ของการทำสิ่งนี้เราต้องการให้มันโล่งซึ่งนอกจากการที่เราไม่มี decoration ที่เป็นแบบตัวชิ้นใหญ่ๆ ไม่ได้อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคืออันนี้เราพยายามที่จะให้ตัวชั้นหนังสือหรือตัวแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรืออะไรอะอยู่ตรงมุมขอบเพราะเราต้องการให้มันดูโล่งเราต้องการให้มันดูโปร่งอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เราอยากให้มันดูเป็นแบบโซน area ที่คนลงมาอ่านหนังสือกันอะเราก็เลยแบบอ่ะงั้นเราทำเป็นจมไปละกันแล้วว่าเนี้ยมันแบบแยกพื้นที่สัดส่วนได้ชัดเจน แล้วก็ไม่ดูรกรุงรังสายตาเกินไป ทีเนี้ยห้องเดี่ยวๆตรงเนี้ยก็คือจะเป็นห้องเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเมื่อก่อนอะแบบอยู่มหาลัยอะก็ต้องมีห้องอ่านหนังสือส่วนตัวที่เราต้องไปจองอะห้องที่เราอยากจะแบบเอาไว้นั่งทำงานต้องทำการบ้านอะไรเงี้ยเออต้องการสมาธินิดนึงอะไรเงี้ยตรงนี้ก็มีคอมพิวเตอร์ให้บริการอะไรเงี้ยเออก็มีความเป็น private นิดนึง ส่วนบางคนอยากจะมานั่งคุยงานกลุ่มอ่าอยากจะ discuss โปรเจกต์งานกับเพื่อน เราก็มีห้องเซิร์ฟไว้ให้ตรงนี้เลย ก็คือจะเป็นโซนแบบนั่งโซฟาคุยไอเดียทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องการบรรยากาศที่แบบสบายแล้วก็นั่งสบายอาจจะเป็นห้องที่แบบอยู่นานนิดนึงเงี้ยส่วนโซนข้างๆอ่ะเราก็จะวางเก้าอี้เอาไว้ตรงนี้คือบางทีอ่ะเรานั่งอยู่ที่เดียวนานๆอ่านหนังสือนานมันอาจจะแบบมึนหรือว่าแบบเสียสมาธิอะไรเงี้ยมันต้องมีการแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะก็ออกมาข้างนอกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออเมื่อก่อนอะสมัยที่แบบเรียนมหาลัยอะทุกคนอะตอนเย็นอะจะต้องไปอ่านหนังสือกันที่คือของจุฬามันจะมีตึกหนึ่งที่เรียกว่าจามเก้าถ้าเกิดว่าใครจะไปสอบอะอย่างน้อยสักครั้งมันต้องเคยมาอ่านหนังสือที่เนี่ยแล้วคืออ่านอ่านจนจะเป็นเพื่อนกับแบบยามที่นั่นแล้วอะคือมันคือมันเป็นเหมือนแบบจุดแบบใช้คำมันเป็นเป็นจุดซ่องสุมทางการศึกษาที่ดี <laughs> ชมนะคะชมนะคะ ทีนี้ตรงโซนข้างหน้าเนี่ยเรามองว่าแบบมันอยากให้เป็นโซนที่คนอะมาอ่านหนังสือแล้วก็รับแดดไปด้วย เออ เก๋ปะล่ะ ก็คือเวลาแบบเวลาอ่านหนังสืออะเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือตอนกลางวัน คือพออ่านตอนกลางคืนอะมันเหมือนแบบแกนี่นี่หนังสือหรือยานอนหลับแบบหลับอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดอ่านตอนกลางวันแล้วแบบมีแสงแดดเข้ามา มันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเหมือนสมองมัน unlock เหมือนมัน bright แบบเออ ต่อค่ะ ทีนี้ตรงตรงส่วนหลังคาตรงเนี้ยพูดเลยว่าเราอะไม่รู้จะเอายังไงกับมัน คือมันยากมาก คือจะสร้างให้แยกเป็นของแต่ละอันตอนแรกให้มันดูเป็นแบบเป็นสัดส่วนอะแต่สร้างไปสร้างมามันเหมือนปราสาทมากกว่า ที่จะเป็นหอสมุดสุดท้ายก็คือเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเดี๋ยวอันเนี้ยทำเดี๋ยวจะใกล้เปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเราเรามองว่าแบบมันจะสวยกว่าถ้าหลังคามันเป็นแบบอันเดียว แทนที่จะแบบมีก้อนๆเนี้ยมันดูเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกเหมือนตึกมัดแกะ <laughs> เราก็เลยลบออกแล้วสุดท้ายก็คือทำเป็นแบบ total ไปเลยก็คือหลังคาใหญ่ไปเลย แล้วก็ส่วนตรงข้างบนตรงตรงพื้นที่ตรงเนี้ยเราได้รับ inspiration มาจากพวกสถานีรถไฟของแบบอเมริกา ที่ตรงข้างบนอ่ะเขาจะมีแบบนาฬิกาใหญ่ๆวาง แล้วก็มีกระจกเป็นวงกลมอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาปรับใช้มากันที่สวนข้างหลังเนาะเราว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ขาดสวนไม่ได้อะจะพูดอีกครั้งแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆว่าแบบต้นไม้ในซิมมันดีนะแก <laughs> มันดี แล้วก็อันนี้ในโซนตรงเนี้ยจะบอกว่าเดี๋ยวตอนจบอะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยทำไมดีไซน์มันต่างไปจากเดิมกับที่ทำให้เห็น คือเราอะเพิ่งมาเห็นทีหลังว่าถ้าเราจะตั้งสถานที่อะให้เป็นห้องสมุดหรือหอสมุดอะเราจะต้องมีห้องน้ำไงเราคือลืมลืมห้องน้ำไปเลย แล้วก็ใน criteria มันต้องมีโต๊ะเล่นหมากรุกด้วยงงปะห้องสมุดโต๊ะหมากรุก คือเกมซิมมันก็อยากให้คนเล่นหมากรุกแหละใดๆอะนะ ทีนี้เดี๋ยวตอนท้ายเราจะต้องมีลบสวนฝั่งหนึ่งไปเพื่อปรับให้มันเป็นห้องน้ำเพราะสุดท้ายเราอยากจะให้มันถูกจัดอยู่ในหัวข้อของห้องสมุดเนาะสวนข้างหน้าเนี่ยเราจะจัดให้เป็นสวนที่ดูเขาเรียกว่าสวยงามร่มรื่นแบบเบาๆ แต่ก็ยังเชื้อเชิญให้คนรู้สึกว่าอยากจะเข้าไป คือบรรยากาศของห้องสมุดเนี้ยเราอยากให้มันมีความเป็นมิตร คือบางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยห้องสมุดแม่งต้องดูแบบต้องดูเก่า คือถ้ามันจะดูแบบย้อนยุคก็ต้องดูแบบโทรมๆอะไรเงี้ย แต่เรามองว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เรายังสามารถรักษาแบบคอนเซปต์บางอย่างของห้องสมุด คอนเซปต์ของห้องสมุดคือมันอาจจะต้องมีความแบบเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะเปิด nerd mode on ใส่แว่นอะไรเงี้ย เออ แต่คืออันนี้มันจะดูเบา แต่ก็ยังคงคอนเซปต์นั้นอยู่รั้วตรงเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อให้มันดูเรียบร้อย เออ เวลาสร้างอะไรพวกนี้อย่าลืมมาเก็บพวกรายละเอียดอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้คือห้องน้ำที่บอกไว้ก็ simple simple เลยทำขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับพื้นที่สาธารณะเนาะ เราก็ต้องทำตาม criteria ที่เกมเขากำหนดมา ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นห้องเรียบร้อยเรียบร้อย ตัวเสาอะคือจริงๆมันทำให้ตัวตึกอะมันดูมีความมีความเร็วมากขึ้นเหมือนกันเนาะ ถ้ามีบางจุดที่สามารถใส่เสาเข้าไปได้แล้วว่ามันทำให้ดูสวยเลยแหละ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับหอสมุดประจำชาติชาวซิมของเรา ก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนจบนะคะ แล้วคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรลองบอกดูนะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบหรือถูกใจคอนเทนต์ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิด notification สำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆค่ะ